ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน พฤหัสที่สี่นะครับเนาะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับ ครับวันพุธที่สามพฤษภาคมหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาออก สองเก้าห้า สองหกสาม ครับส่วนเลขล่างก็ออกห้าสองนะครับเนาะ ครับเองในน้อ เอฟ ซี มีผู้โชคผู้มันบ่น้อครับ มีหลายอาจารย์นะครับเขานะครับเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ เซียนคนริมทางนะครับ ครับงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ วันพุธที่สามพฤษภาคมหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับนะครับบนวิ่งลูดหกกับเจ็ด ครับก็จับคู่ เข้าหกสามตรงๆเลยนะครับตัวเน้นพร้อม อาจารย์เพิ่นเน้นในหกสามเจ็ดสาม หกห้าเจ็ดห้ามั้งครับเลขสามตัวเกือบแตกสามตัวอีกนะครับเนาะเก้าหกสามอาจารย์เพิ่นให้มา ครับก็เลขก็ออกสองหกสาม ครับหกสามเข้าตรงๆนะครับเนาะบน ครับแต่ว่าล่างก็ มีแค่ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าเลขมันออกหาสองนะครับเนาะ ครับก็ถือว่าล่างนี่หลุดไป นะครับ เอางวดวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่ห้านี่พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ วันศุกร์ที่ห้านะครับเนาะ ครับ พฤษภาคมหกหก ครับ ลาวพัฒนา เซียน เซียนคนริมทางนะครับเนาะ เตรียมเบิ่งก่อนเนาะครับในโทรศัพท์อาจารย์มันส่งมาให้ นะครับ มาทั้งไลน์ ครับมาแล้วครับ เอฟ ซี สัตว์เจ็ดลงนะครับเนาะ บนโอ้ บนวิ่งลูด ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหก จับคู่นะครับเนาะ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งครับ เนาะ ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม กับเก้าหางคือเก่าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี แต่อาจารย์เพิ่นเน้นให้นะครับ ห้าหนึ่งครับ ห้าสอง ครับแล้วก็ หกหนึ่ง หกสอง นี่คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นเต็มๆนะครับ วันนี้เลขสามตัวอาจารย์เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สอง เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสอง เอาแสดงว่างวดนี้อาจารย์เน้นให้ที่ ห้าหนึ่งกับห้าสองแม่นบ่ครับ ครับเพียงแต่ว่าหลักร้อยหกกับเจ็ด นะครับ ครับนี่คือเลขสามตัว ครับมาเบื้องล่างครับบานนี้ เอฟ ซี ล่างครับ โอ้ล่มนี่แท้เนาะ ล่างวิ่ง ครับสองกับสามนะครับ ล่างวิ่งรูดสองกับสามครับ จับคู่ สองหก สองเจ็ด สองแปด ไม่ละสามหก <laughs> สามหก สามเจ็ด สามแปด
เขาพาทำแต่ว่าเกมอันเนี้ย
สี่หก
เราต้องทำใน iPad ไม่ก็เฟซไม่ก็
สี่เจ็ด
อะไรนะที่มันกระโดดกระโดดอันตัวมัน
สี่แปด
เราบอก โหลดให้ฉันหน่อย
ครับนี่คือล่างเนาะครับเนาะ อาจารย์เน้นครับ
แต่มันต้องทำอะไรยาก
เน้นที่สองหก
ต้องถามว่าจะเสิร์ฟเท่าไหร่แล้ว
ครับ สองเจ็ด
ยังไงยังไง เดี๋ยวฉันจะพาดูพี่
แล้วก็สามหก
ดูพี่ปอเล่นสอนเล่นเกม
สามเจ็ด ครับเน้นสี่หางนี้เนาะครับเนาะ
Simulator
ครับส่วนตัวอาจารย์เพิ่นบ่เน้นให้เนาะครับเนาะเฮามักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอา นะครับ เตรียม ครับ วันที่ห้าเดือนห้าหกหกเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับ บนวิ่งรูดห้ากับหกนะครับ จับคู่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสองหกสองเจ็ดสอง ห้าสามหกสามเจ็ดสาม ครับเน้นห้าหนึ่งห้าสอง ครับ หกหนึ่งหกสองเห็นปะครับ ส่วนเลขสามตัวอาจารย์ไหนมากับหกห้าหนึ่งหกห้าสอง เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองครับ นี่คือบนเนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างครับนี่ ล่างวิ่งรูดสองกับสามจับคู่สองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เน้นนะครับ สองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ดครับคนริมทาง นะครับเนาะ ครับครับทั้งเบิดทั้งมวล ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในไลน์นะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้มนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ พ่อแต้มก็ขอให้มันเข้าปังๆอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เข้าปังๆเข้าตรงๆเข้าทั้งสามตัวหึ่งคักเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะกับลาวพัฒนาอาจารย์เซียนคนริมทางครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอีกเด้อครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม